สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง นะครับ มาพ้อกับบ่าวอ้วนคนศรีสะเกษคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ไม่ไถนาครับ ไอ้ร้านเค้กก็บ่ได้ปิดหรอกครับจ้างคนขายอยู่มีลูก มีคนงานอยู่ ไปแล้วครับเจ็ดไร่นะครับไถแต่โมงหนึ่งฮอด เจ็ดโมงอะไรเกือบเที่ยงไหม ห้าโมงเช้า เจ็ดไร่ครับไปแล้วครับ เรียบร้อยไปแล้ว เฟื่องหลายหลายครับไถเขาเนี่ยบ่เขาเนี่ย สิว่าจั่งใด คือสิบ่ได้ลงสาดอกมื้อนี้เบิ่งทรง ไถตัวนี้ต่อครับนี่ ตัวนี้ยี่สิบไร่ บ่แล้วดอกครับมื้อนี้บ่แล้วนี่ก็บ่แล้ว เครื่องหนึงนี่ล่ะสิได้เครื่องหนึงอยู่บ่จัก <coughs> ต้องจูดครับบ่จูดบ่ได้เนี่ยบ่จูดไถบ่เข้าเลยครับเนี่ย สุดท้ายได้จูดคือเก่า เฟืองก็หลายหญ้าคอมมิวนิสต์ก็หลาย ไถอ้อมก่อนเนี่ยผมไถอ้อม อ้อมไว้กันไฟลาม เอาให้ดีเลย จูด ยี่สิบไร่นี่จูดเบิดเลยครับ ไถอ้อมนาไปก็จูด เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง หลังจาก มันเรียบร้อยแล้วนะครับ สิไถเบิ่งมันสิคือบ่ แต่ว่าแน่นอนครับแต่ว่าไงแน่นอน ถ่านไฟควันไฟนี่ นี่นี่ขี้ขี้ไฟถ่านไฟนี่ยังเขาเอิ้นหยังขี้เหงื่อนี่ครับดำดำนี่ ปลิวแน่นอนนะ เดี๋ยวรอไฟ ไหม้แล้วครับจั่ง สิไถนะครับเนาะ
อยู่บ่ฮุงตำบ่ฮุงอยู่บ่ลูก
เออ ไงตำบักหุ่ง
ตามตามตาม
ตำไปเล็กน้อยบ่
เออตามก่อนไปไป มาให้เร็ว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  สวย
สนใจอิหยังเลย
โอ้ย นั่งให้นั่งงามตำบักหุ่ง
มึงแนวกล้วย กล้วย
ตำบักหุ่งอยู่หน้า
กล้วยเลือดออก ว่าใจว่า
ตำบักหุ่งใส่บักกอก
มวย
สุกหรือก่อน
สุกแล้วเนาะ
หนัง
มา
สุกจนหมดตุ่มละ
ต้นมิสไทยอะ
โอ้ กอกต้น
ต้นน้ำเหลื่อมเลย
บ่พูด
ได้แล้ว
ต้นหน้าหมอเล็ก
อืม
ก็เบิกอะไรอยู่ครับ
อืมพอมีอยู่ อ่า ตำบักฮงอู้ ตำโบราณนี่นะ
<laughs> แต่มันนอกมันบาด
ตำบานเลย ข้าวเที่ยงครับวันนี้ข้าวเที่ยง
เดี๋ยวพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ จีป้า จีหอยทำอีกเถอะ
ใช่ล่ะ
จีป้า
โอ้จีเถเลยป่า
ของแท้เลยรัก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 กินข้าวรักเอ้ย
ดังปุบปุบ
เด้อ เล็กเอ้ยรักเอ้ยมาเด้อมากินกูเด้อ จีป้ามาหน
อย่าบอกว่ากู้ทีหลังบอก
เออ
บอกบอกไหวแค่ตอนนี้
<laughs>
This Spider-Man.
จบจบ
บ่ดันตาลมันนำเลย
ไม่เห็นหยัง
จะตั้มหง
No, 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 man. It's Spider-Man.
มาขึ้นมาขึ้นมา
สมองผลลง
อ่ะพอบอกควายมา
อาหารอาหารย่อย
เอาบ่หอยมาติล่ะ
ไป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 บอก
เอาถุงยางไปใส่
เอาใส่เลยแล้วหอย
นี่สีฟ้าเนี่ย
ยังใส่สวยเจ้ามึงสวย
ไปหอยนี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เห็นปะ
แซ่บ
ไม่ชอบได้ แม่แม่ แม่แม่ แม่
ตำมันนอกมันนอกเด้อตำหง
เอายาเปิดทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว น่ะคุณลุงน่ะสองคุณลุงอ่ะนะ คุณลุงกินหมูหย่งคุณ
เอาอ่อนรถเขาก็ได้แม่น่ะ
พูดเครื่องบินเครื่องบินบนเครื่องบินอ่ะ อ่ะบนเครื่องบินตำรวจตัวน่ะอ่ะ
มาเด้อพี่น้องกินเขาวเด้อบัดนี้เด้อ
เอาสมพักสมพัก
คุณบินคุณบิน
ของเขาตลอดมาเลย โอ้มีหัวเจียวปลาแดกแดกด้วย
อืม
บอกง่าย
ที่เขาลูกมา
จำจำ
คุยเอาสมหง ว่าจะมันหลาย
มีวันไหนฮะ
คือกินกินข้างในมันนอกเขาจะกินข้างนอกมันดำ เขารู้คนดู อะไรวันนี้
ให้น้องมึงเนี่ยอันว่าอันว่าอันเดียวถึงเบิ่งผู้เดียวอันว่าอันมาเอาทั้งทางพี่ให้น้องมึงนำ ให้น้องมึงนำลูก เอากินข้าวกินข้าวเอา
อืม กินน้อย น้อยไง
เอาเอาเอา เอาขึ้นของนะ
คุณเป็นเนี่ย
อืมมันได้อ่านถ้าบนที่เป็นเนี่ย
คุณหนัง
น้องวันนะ
อืม
บางหนัง
ม่วนมันนั่งสีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
มันคือมันแม่นน้องไม่แน่ลูก
หาไปแม่แม่นะ
มามาไม่หาให้ เดี๋ยวไม่หาจะกับแม่หา มันก็จุกไปโดม ผมก็จุกไปโดม นี่นะ ก็จุกน้ำไปโดมนะ เดี๋ยว เปิดอย่างแต่เดี๋ยวแม่หาก่อน อันบ่มีเน็ตน่ะ
หลังจากจุดแล้วก็ประมาณนี้แหละครับจุดเฟืองออกไถง่ายกว่าเก่าแน่นอนครับ จุดเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ตัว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 นี้บ่ได้จูดครับไถเลยไถยากยาก ครับผม ได้จูดเรียบร้อยแล้วครับ เป็นแต่มันล่มเหมือนมันหกกุด <laughs> ลมหกกุด ไม่กลุ่มจีบเลยครับแน่นอนครับ ร้อยแล้วครับ ทำแล้ว ยังอยู่ล็อกหนึ่งครับบ่เลี้ยวหรอกบ่ได้ นกก็หลายหลายนกเอี้ยง <coughs> มีหอดก้า โอ้เมื่อยคักปานนี้ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำเด้อครับให้กับให้กำลังใจบ่าวอ้วนคนศรีสะเกษเด้อครับ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ